ฝันเห็นที่เขี่ยบุหรี่ ระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้นี้ อาจมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ ระวังการพบเจอกับคนแปลกหน้าที่ไม่ประสงค์ดี ได้พบปะรู้จักเพื่อนใหม่ โดยเฉพาะคนที่มีอายุมากกว่า ความรัก ความรักไม่ได้ดั่งใจที่คุณคิดไว้ มักได้ยินเรื่องราวที่ทำให้ไม่สบายใจอยู่เป็นประจำ มีคนเอาใจไม่เว้นแต่ละวัน จนใครๆก็อิจฉา คุณรู้ตัวบ้างหรือเปล่า ความรักจะมีอุปสรรคทำให้คุณต้องคิดมากเอาแต่ร้องไห้เสียใจ ดวงการเงินการงาน ที่กำลังทำเรื่องขอกู้ยืมเงินจากธนาคาร ระมัดระวังเรื่องเอกสารสัญญาไม่สมบูรณ์ ขาดตกบกพร่อง ทำให้เกิดปัญหาตามมาไม่รู้จบ การงานเรียกได้ว่ารุ่งเรืองสดใส เป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว คุณอาจจะมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงย้ายที่ทำงาน หรือย้ายแผนก หรือมีการปรับตำแหน่งที่สูงขึ้นจากเดิม เลขนำโชค ศูนย์ หนึ่งเจ็ด สี่แปด หกห้า สี่เก้าหก หนึ่งหกหก
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ